เอามาถึงเรื่องราวซีรีส์ไอ้สามเกลอถ้าใครดูช่องนี้ในช่วงหลังๆก็จะรู้จักซีรีส์สามเกลอเนาะเป็นเรื่องของผู้เล่าไอเอสและไอเคโดยเขาจะไปผจญภัยล่าท้าผีกัน3คนหลากหลายที่มากที่แล้วเราก็เล่าเป็นเรื่องของการพบกันครั้งแรกของตัวผู้เล่าและตัวเคซึ่งจบของเรื่องที่แล้วเขาคุยกันว่าเขาจะไปล่าท้าผีกันที่โรงพยาบาลร้างโดยนี่ก็จะเป็นตอนต่อจากการพบกันครั้งแรกระหว่างเคผู้เล่าเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าการพบกันครั้งแรกกับ S อย่างที่เล่าไปในอาทิตย์ที่แล้วนะหลังจากที่จบงานปฐมนิเทศตัวของเคก็ได้ชวนตัวผู้เล่าว่าจะไปล่าท้าผีไปลองของกันที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งโดยจะมีเพื่อนคนหนึ่งไปด้วยที่ชื่อว่า S เป็นคนขับรถให้และแน่นอนนี่ก็คือเรื่องนั้นครับตัวผู้เล่าอ่ะพูดเลยว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการไปล่าท้าผีแบบสมัครใจครั้งแรกของตัวผู้เล่าเขาก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันจะเกิดขึ้นตอนที่เขาอยู่ปีหนึ่งกับเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันไม่กี่วันอย่างที่บอกว่าเมื่อคืนวันปฐมนิเทศเขาได้พบเพื่อนใหม่คนหนึ่งที่ชื่อว่าเคเป็นพวกคลั่งไคล้เรื่องลี้ลับแล้วก็สัปดาห์ต่อมาหลังจากงานปฐมนิเทศเวลาประมาณ 4 ทุ่มตัวของผู้เล่ากับตัวเคเนี่ยได้นัดหมายกันที่หน้าประตูใหญ่ของมหาวิทยาลัยเป็นจุดนัดพบที่จะไปล่าท้าผีที่โรงพยาบาลร้างด้วยกันโรงพยาบาลร้างที่บอกเนี่ยมันอยู่ไกลมากไม่สามารถจะเดินไปด้วยเท้าเปล่าได้ตัวผู้เล่าเองขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นปั่นจักรยานไม่แข็งแล้วก็ขับรถไม่เป็นแน่นอนอะไรที่เรียกว่ายานพาหนะเขาไม่สามารถใช้งานมันได้เลยแต่โชคดีที่ว่าการไปโรงพยาบาลร้างครั้งนี้มีเพื่อนคนหนึ่งของเคที่ชื่อว่า S เป็นคนขับรถให้เคเล่าให้ตัวผู้เล่าฟังว่า S เนี่ยเป็นเพื่อนที่อายุเท่ากับเราสองคนนี่แหละและเรียนอยู่ภาควิชาเดียวกันกับตัวผู้เล่าด้วยแต่ตัวผู้เล่าบอกว่าไม่เคยเจอ S มาก่อนเลยเพราะว่าในงานปฐมนิเทศอย่างที่บอกเนาะเขาไม่ได้ไปและนี่จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะได้เจอกับ S ไปตัวของผู้เล่าเลยถามไอ้เคไปว่าเฮ้ยไหนๆจะได้เจอ S ละไอ S เป็นคนแบบไหนวะตัวเคหยุดคิดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอบว่า S เหรอเป็นพวกชอบใช้เหตุผลชอบสั่งสอนหัวรั้นขี้ประชดแล้วเป็นพวกมองโลกตามความเป็นจริงแล้วก็หัวเราะออกมาว่านั่นแหละเพื่อนกูเป็นคนอย่างนั้นแหละตัวของผู้เล่าที่ได้ยินก็อ๋อ ภาพในหัวของตัวผู้เล่า S เนี่ยเป็นแบบหนุ่มเนิร์ดนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องที่แบบ look อารมณ์ประมาณไอน์สไตน์วัยหนุ่มอะไรอย่างเงี้ย look ประมาณแบบตัวร้ายในอนิเมะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์อ่ะ feel ประมาณนั้นนี่คือภาพของ S ที่ตัวผู้เล่าเขาจินตนาการแล้วเขาก็เลยถามต่อว่าแล้ว K กับ S เนี่ยรู้จักกันมานานแค่ไหนตัว K บอกว่าเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กก็คือโตมาด้วยกันเลยซึ่งหลังจากคุยกันได้ไม่นานรถของ S ก็มาจอดพอตัว S มาจอดก็เปิดกระจกเออกูมาแล้วอ่ะขึ้นรถขึ้นรถอะไรอย่างนี้ตัวของผู้เล่าได้เจอ S ครั้งแรกภาพลักษณ์เขาผิดจากที่เคยคิดเลยเว้ยก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาวัยรุ่นที่ก็แค่ใส่แว่นตาแต่ไม่ได้เป็นดูเนิร์ดดูเป็นตัวร้ายวิทยาศาสตร์หรือผมขาวหรือดูเหมือนไอน์สไตน์อะไรก็ธรรมดาเนี่ยแหละตัวเคก็เลยแนะนำให้รู้จักว่าเออเนี่ยเพื่อนกูชื่อนี่นี่นี่นะอันนี้ S เพื่อนกู จบตัวของ S ก็แบบว่าเออมาขึ้นรถมาช่างมันช่างมันช่างมันทั้ง3คนก็ทำการขึ้นรถซึ่งตัวผู้เล่าคิดว่าเดี๋ยวจะไปนั่งเบาะหลังให้เคกับ S ที่เป็นเพื่อนกันอะนั่งข้างหน้าแล้วกันแต่ตัวเคก็บอกว่าเฮ้ยเบาะหลังที่นั่งกูมึงอะไปนั่งหน้าเลยตัวผู้เล่าก็เอ้าแล้วกูสองคนก็ไม่รู้จักกันเอากูมานั่งหน้ามันก็อึดอัดดีวะแต่ตัวเคไม่สนใจโดดขึ้นเบาะหลังแล้วก็ทำการเอนหลังนอนที่เบาะหลังทันทีโดยไม่สนด้วยซ้ำว่า S กับตัวผู้เล่าจะคุยกันได้ไหมจะเข้ากันหรือเปล่าจนรถก็ขับออกมาได้สักพักหนึ่งตัวของไอ้เคเนี่ยหลับไปละนอนหลับอยู่ที่เบาะหลังตัว S กับตัวผู้เล่าก็นั่งเงียบๆกันไม่เปิดเพลงไม่อะไรนะก็ขับแบบอึดอัดอึดอัดอย่างนั้นแหละจนสักพักตัว S ก็พูดขึ้นมาว่าไอ้เคบอกอะไรเรื่องกูกับมึงมั่งอะตัวผู้เล่าคิดแป๊บหนึ่ง เคเหรอเคบอกว่านายชื่อ S คุงแล้วก็เป็นพวกใช้เหตุผลชอบเทศนาดื้อรั้นขี้ประชดแล้วก็เป็นพวกชอบที่จะมองโลกตามความเป็นจริงซึ่งตัวเขาเข้าใจว่าชิบหายละพูดผิดมันเป็นคนมองโลกตามความเป็นจริงมันไม่ได้ชอบที่จะมองโลกตามความเป็นจริงซึ่งตัวของ S ก็แบบว่าไม่ได้ชอบซะหน่อยกูแค่มองโลกตามความเป็นจริงเว้ยแต่นั่นแหละอ่ะโอเคอย่างน้อยมันก็แนะนำชื่อกูถูกวะกูชื่อ S นะไม่ต้องเรียก S คุงไม่ต้องเรียกอะไรทั้งนั้นแหละเอาแค่ S เนี่ยแหละเรียกแค่นี้เลยแล้วจากนั้นตัว S กับตัวผู้เราก็เปิดใจเนาะนั่งคุยนั่นคุยนี่แนะนำตัวกันไปเล่าเรื่องนั้นเล่านี้กันไปเรื่อยจนเริ่มที่จะสนิทกันเริ่มคุยกันรู้เรื่องเริ่มไปต่อกันได้ตัวของ S เนี่ยดูจากภายนอกเหมือนจะเป็นคนเข้าถึงได้ยากแต่พอคุยกันจริงๆแล้วก็คนปกติธรรมดานี่แหละค่อนข้างจะดูมีเหตุผลและปกติกว่าไอ้เคด้วยซ้ำ ทั้งสองคนก็คุยไปเรื่อยจนไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คืออยู่บนภูเขาละซึ่งใกล้กับทางที่จะไปโรงพยาบาลร้างเรียบร้อย พอขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไปจอดอยู่ที่ประตูทางเข้าของสถานที่ที่หนึ่งซึ่งพอหันไปมองดูก็โอเคมันคือประตูทางเข้าของโรงพยาบาลร้างที่พวกเขาจะมาล่าท้าผีกันคืนนี้ตัวเคที่นอนอยู่เบาะหลังรถก็ลุกขึ้นมางงเงียงงเงียอ้าวถึงแล้วเหรอโอเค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 ตัวเคก็ทำการหยิบไฟฉายบนรถทึบเปิดประตูซึบแล้วก็ลงไปเลยเว้ยไม่ได้มีทีท่าแบบว่าเฮ้ยไปพวกเราลุยกันหรืออะไรก็คือลงไปเลยตัวผู้เล่าอย่างนั้นก็รีบลงไปตามพอไปถึงก็จะเจอรั้วกรงเหล็กก่อนและที่รั้วก็จะแปะคำว่าห้ามเข้าอย่างชัดเจนตัวของเคก็ทำการหยิบไฟฉายนะแล้วก็ส่องรอบๆให้ตัวของผู้เล่าดูแล้วก็มองว่าโอ้ที่นี่แบบอึมครึมกว่าที่คิดนะแล้วก็ดูลักษณะปิดตายด้วยแผ่นเหล็กด้านหน้าด้านหลังของตึกเป็นภูเขาบรรยากาศดูมืดวังเวงและเคก็เริ่มเล่าเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้เคบอกว่าเมื่อก่อนที่ตรงเนี้ยถัดจากตึกโรงพยาบาลไปหน่อยเนี่ยเห็นตรงภูเขานั้นไหมนั่นแหละตรงนั้นน่ะเคยมีหมู่บ้านอยู่แต่จู่ๆวันหนึ่งก็เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทำให้เกิดดินถล่มขนาดมหึมาเลยซัดซุ่มหมู่บ้านหายหมดเลยแล้วกลายเป็นว่าโรงพยาบาลแห่งเนี้ยก็เป็นที่ที่ชาวบ้านอพยพมาอยู่ทั้งชาวบ้านที่ปกติชาวบ้านบาดเจ็บชาวบ้านล้มตายทุกคนก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้หลังจากเคพูดจบก็ทำการยืดเส้นยืดสายแล้วก็ปีนข้ามรั้วไปเลยเว้ยตัวผู้เล่าก็อ้าวเฮ้ยอ้าวมึงปีนแล้วเหรออ่ะปีนข้ามไปตามพอทั้งสองคนลงมาที่รั้วตัวเคก็บอกว่าที่เนี่ยมีเรื่องราวสยองขวัญน่ากลัวมากมายถ้าจะให้เล่าให้ฟังทั้งหมดก็คงจะเช้าก่อนฉะนั้นไป เราเข้าไปกันเถอะทั้งสองคนก็เดินเข้าไปเรื่อยๆตัวของผู้เล่าถามว่าอ้าวแล้วเอสไม่มาเหรอทำไมเอสรอที่รถล่ะตัวของผู้เล่าก็หันไปมองที่เอสเว้ยเอสก็เปิดกระจกแล้วทำมือเงี้ย มาละไม่ไปอะพวกมึงไปกันเลยอะไรเงี้ยตัวเคก็เล่าให้ฟังว่าคนแบบเอสอะมันไม่สนใจเรื่องผีมันเป็นมนุษย์ประเภทที่ว่าถ้าเจอป้ายห้ามเข้าก็คือห้ามเข้าเว้ยถือว่าเขาเตือนแล้วอะไรเงี้ยตัวผู้เล่าก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วป้ายห้ามเข้าอย่างเงี้ยทำไมมึงถึงเข้ามาตัวเคบอกว่าเฮ้ยกูโทรหาเทศบาลแล้วนะเว้ยว่ากูจะมาที่นี่อะไรเงี้ยบอกเฮ้ยมึงขออนุญาตเลยเหรอมึงจริงจังดีว่ะตัวผู้เล่าถามว่าแล้วเขาให้ไหมที่มึงจะมาตัวเคบอกไม่ให้กูถึงต้องแอบมานี่ไงตัวผู้เล่าก็เอ้าก็อย่างน้อยกูก็โทรขอแล้วปะวะกูไม่ได้มาทำอะไรผิดกฎหมายนะเว้ยกูแค่มาพิสูจน์ความจริงว่ามันมีผีไหมเฉยเองอะไรเงี้ยตัวผู้เล่าก็งงว่า ก็โอเคก็เข้าใจได้อย่างน้อยมึงก็โทรไปถามว่าเข้าไปได้ไหมอ่ะจนสุดท้ายทั้งสองคนอ่ะก็เดินเข้าไปในอาคารร้างโรงพยาบาลร้างเว้ยประตูของโรงพยาบาลร้างอ่ะยังคงถูกโซ่ล็อกอย่างดีไม่สามารถที่จะพังเข้าไปได้แต่มันก็มีคนที่เคยมาลองของต่างๆได้เคยเข้าไปที่อย่างนี้แล้ววิธีการเข้าที่นี่ก็คือมีหน้าต่างบานหนึ่งที่มันถูกทุบจากผู้ที่เคยมาลองดีคนก่อนๆก็คือสามารถปีนเข้าทางหน้าต่างนั้นได้เลยตัวของผู้เล่ากับตัวไอเคก็ได้ปีนเข้าไปข้างในนั้นพอเข้าไปถึงปุ๊บตัวเคก็ขออนุญาตนะครับทั้งสองคนก็เดินเข้าไปเรื่อยๆสถานที่แรกที่ทั้งสองคนเจอก็คือห้องรับรองสภาพรอบๆที่ดูก็จะเห็นเป็นเอกสารเก่าๆที่มันแบบหล่นตามพื้นที่มันเหลืองตามกาลเวลากระจัดกระจายอยู่เป็นที่เป็นทางทั้งสองคนก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงโถงล็อบบี้ภายในโรงพยาบาลมืดสนิทมากมีเพียงแค่แสงไฟฉายของเขาสองคนตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาภายในโรงพยาบาลทั้งสองคนยังไม่คุยเลยนะสิ่งที่แปลกตาของที่ตัวพวกเรารู้สึกก็คือภายในอาคารมันค่อนข้างดีกว่าที่คิดและดีกว่าเมื่อเทียบจากข้างนอกด้วยโอเคมันมีเศษหลอดแก้วที่แตกมันมีเศษหลอดไฟที่แตกเศษกระจกหน้าต่างที่แตกอะไรเงี้ยแต่พื้นหรือกำแพงต่างๆมันไม่มีร่องรอยของพวกมือบอนพวกซนไปพ่นสเปรย์พวกเขียนตามสถานที่ล่าท้าผีเฮี้ยนๆที่อื่นมันไม่มีเลยเว้ยมันเป็นแบบโรงพยาบาลที่ยังคงดูสะอาดอยู่เพียงแค่ว่ามันเก่าและของกระจัดกระจายอะไรประมาณนั้นเองอ่ะมันเหมือนกับว่าที่เนี่ยไม่ได้ล้างเว้ยมันแค่ไม่มีคนทำความสะอาดมากกว่ามันเลยยิ่งรู้สึกน่ากลัวกว่าเดิมคือถ้ามันล้างไปเลยมันรู้สึกได้ว่าที่นี่ไม่น่ามีอะไรแต่พอมันเป็นสภาพเนี้ยมันแปลว่าอาจจะมีอะไรอยู่ก็ได้อะไรเงี้ยทั้งสองคนก็ยังคงเดินอยู่ข้างในนั้นนะตัวของผู้เล่าก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงบางอย่างเว้ยแผ่วเบาแต่ว่าได้ยินชัดตัวเคก็มองหน้าตัวผู้เล่าประมาณว่ามึงได้ยินปะมันเป็นเสียงดังเอียด เอียด เหมือนเสียงของโลหะที่สีกันเสียงมันดังมาจากบันไดที่จะขึ้นไปยังชั้นสองแต่ตัวเคส่งซิกประมาณว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาชั้นหนึ่งให้เสร็จก่อนทั้งสองคนก็เดินไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นห้องผ่าตัดห้องเอ็กซเรย์ห้องตรวจโรคทุกห้องมีบรรยากาศของความไม่น่าไว้วางใจ บรรยากาศของการที่จะเจอผีได้แบบทุกห้องเลย แต่พีคสุดสำหรับตัวผู้เล่าก็คือห้องผ่าตัด เพราะว่าเตียงผ่าตัดมันยังคงอยู่ตรงนั้นที่เดิม แล้วก็จะมีรอยคราบของสีแดงๆค้ำๆรอยเลือดรอยอะไรติดอยู่ มันก็ค่อนข้างจะน่ากลัวเนาะ จนสุดท้ายทั้งสองคนก็เดินสำรวจชั้นล่างจนเสร็จจนเรียบร้อย เขาก็เห็นว่าโอเค ชั้นล่างเนี่ยมันทุกประตูของแต่ละห้องอ่ะมันถูกงัดถูกดึงถูกรื้อไปหมดละ มีเพียงแค่ห้องเดียวที่ยังคงปิดอย่างสมบูรณ์ก็คือห้องเก็บศพ แต่โอเคเขาทั้งสองคนตัดสินใจที่จะขึ้นไปยังชั้น2พอจังหวะกำลังจะเดินขึ้นชั้น2เนี่ยตัวเคได้พูดขึ้นมาว่าของจริงอยู่ที่ชั้น2ที่เนี่ยจุดเฮี้ยนจริงๆอ่ะคือห้องพักคนไข้ตัวของผู้เล่ามองหน้าแบบเฮ้ยที่ผ่านมาแค่อุ่นเครื่องเองเหรอทั้งสองคนก็เดินเข้าไปชั้น2ต๊อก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 ไปเรื่อยๆเว้ยจังหวะที่กำลังเดินขึ้นชั้น2เสียงเอียด เอียด เอียดก็ดังเว้ยแต่คราวนี้ดังชัดกว่าตอนอยู่ชั้นหนึ่งอีกตัวของผู้เล่าก็เลยหันไปกระซิบไปเคว่าเสียงอะไรวะดังเมื่อแต่เมื่อกี้ละตัวเคตอบว่ามันมีข่าวลือเว้ยว่าที่เนี่ยมีวิญญาณรถเข็นอยู่ทั้งสองคนก็มองหน้ากันแบบแล้วมึงมาพูดอะไรตอนนี้วะอะไรเงี้ยจนโอเคตัวผู้เล่าเริ่มคิดแล้วว่าสาเหตุที่ไอเคมาตีสนิทกับตัวผู้เล่าเนี่ยเพราะว่าไอเอสไม่ยอมเข้ามาแบบนี้ปะวะมันก็เลยต้องหาเพื่อนเข้ามาแต่คิดไปคิดมาก็โอเคช่างมันไหนๆก็เข้ามาแล้วทั้งสองคนเดินไปเรื่อยๆจนไปถึงห้องพักผู้ป่วยห้องหนึ่งเป็นห้องพักหมายเลข202คือห้องยังดูปิดสนิทดีเหมือนห้องที่ใช้งานอยู่เลยนะและที่ป้ายแบบป้ายผู้ป่วยที่แบบใครนอนอยู่ในนั้นบ้างอะไรเงี้ยก็ยังคงแปะอยู่เว้ยโดยมีชื่อฮิเดะทาคาฮาชินาคาเซกาวะและอีกป้ายที่ว่างเปล่าอยู่ก็โอเคห้อง4คนมีผู้ป่วย3คนก็ยืนจ้องอยู่ที่หน้าประตูยืนทำใจอยู่2คนได้ยินเสียงเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดดังมาจากข้างในเว้ยทั้งสองคนมองหน้ากันว่าอ้าวเอาวะเปิดประตูเข้าไปเลยทั้งสองคนจับลูกบิดแล้วเปิดไฟพร้อมกันเอาไฟฉายส่องเข้าไปในห้องทันทีกะว่าถ้าเจอต้นตอของเสียงก็ให้มันเห็นชัดไปเลยแต่กลับกลายเป็นว่าในห้องว่างเปล่ามีเตียงอยู่ที่4มุมห้องตามสภาพห้องพยาบาลปกติเลยเว้ยหมอนผ้าห่มฟูกทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเหมือนโรงพยาบาลยังคงทำการเปิดอยู่ปกติและทันทีที่ประตูเปิดออกลมก็ตีฟูพัดกลับเข้ามาผู้เราก็มองไปทางต้นตอของลมที่พัดเข้ามาเนาะก็เห็นว่ามันมีหน้าต่างบานหนึ่งแตกมันเลยทำให้มีลมพัดเข้ามาในห้องได้และไอ้ลมที่เข้ามาเนี่ยแหละมันก็พัดฝาครอบโคมไฟฟลูออเรสเซนต์อะให้มันหลุดออกมาจากโคมไฟแล้วมันก็โยกงัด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 อยู่อย่างนั้นอะมันเลยทำให้เป็นเสียงที่พวกเขาได้ยินพวกเขาก็อ๋อโอเคโล่งใจต้นตอของเสียงคือสิ่งนี้นี่เองทั้งสองคนถอนหายใจเว้ยแล้วก็โอเคเดินสำรวจมองนั่นมองนี่เดินไปที่หน้าต่างที่แตกก็เห็นว่าโอเครถของไอเอสยังคงจอดอยู่ที่ประตูทางเข้าเดินสำรวจเตียงสำรวจอะไรไปเรื่อยทั้งสองคนมองหน้ากันว่าสำรวจแค่นี้ไหมหรือจะไปห้องอื่นต่อหรือยังไงไอ้เคก็บอกว่าไปเดี๋ยวไปห้องอื่นต่อดีกว่าตัวเคก็ทำการเดินนำออกไปก่อนตัวผู้เล่าก็คิดในใจว่า ห้องนี้มันเคยมีคนตายบนเตียงนี้กี่คนกันน้าอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคกำลังจะเดินตามไอ้เค ออกไปยังข้างนอกก็ถือไฟฉายนะแล้วก็เดินหมุนตัวกำลังจะออกไปเงี้ยจังหวะที่กำลังหมุนตัวที่จะออกไปข้างนอกไฟฉายมันดันไปเหมือนสะท้อนกับบางอย่างที่ควรจะเป็นสีขาวปกติคือผ้าห่มหมอนเตียงอะไรมันควรจะเป็นสีขาวใช่ปะแต่ไฟฉายเขามันไปกระทบกับบางอย่างเว้ยแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะนั่นคืออะไรนะคือมันแบบมันสะท้อนไฟฉายแล้วมันเด่นออกมาจากสีขาวเลยจนสังเกตเห็นได้ทันทีเว้ยตัวผู้เล่าก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆไอ้สิ่งที่มันสะท้อนกับไฟฉายเขาสิ่งที่ตัวผู้เล่าเจอก็คือกระดาษที่ถูกพับเป็นกระดาษที่เก่ามากๆสีซีดจางละแต่พอจะมองออกไว้ว่าสีเดิมเป็นสีน้ำเงินกับสีดำแต่กระดาษพับส่วนใหญ่ที่เวลาพับให้ผู้ป่วยภายในโรงพยาบาลเขาจะพับรูปนกกระเรียนใช่ปะแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่นกกระเรียนมันเป็นตุ๊กตากระดาษที่เรียกว่ายักษ์โคซังนี่เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูยักษ์โคซังจะมีหน้าตาแบบนี้นี่อันนี้เขาเรียกว่ายักษ์โคซังคือยักษ์โคซังเนี่ยจะมี2รูปแบบแบบแรกคือใช้กระดาษแผ่นเดียวไอ้ตรงขาที่เป็นสีแดงอ่ะจะไม่มีจะเป็นแค่สีขาวที่เป็นติ่งจะงอยลงมาแต่ยักษ์โคซังที่เขาเจอเป็นแบบในรูปเลยเป็นแบบที่เรียกว่ามีฮากามะและขาก็คือต้องใช้กระดาษ2แผ่นประกบกันแบบในรูปนี้เลยครับตัวของมันจะเป็นสีน้ำเงินก็คือตัวสีขาวด้านบนนะในเรื่องเล่าจะเป็นสีน้ำเงินและด้านล่างที่เป็นคล้ายๆกางเกงสีแดงจะเป็นสีดำซึ่งตัวผู้เล่าเห็นงั้นก็คิดว่าคงมีใครสักคนพับขึ้นมาให้แบบให้กับผู้ป่วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่จังหวะที่เขาเหมือนประมาณยืนคิดว่าใครกันนะที่ทำสิ่งนี้มาให้ผู้ป่วยก็เอาไฟฉายส่องลงไปเว้ยเขาสังเกตเห็นความผิดปกติของยักษ์โคซังตัวนี้คือเขาคิดว่ายักษ์โคซังตัวเนี้ยเป็นสีน้ำเงินกับดำใช่ปะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่น้ำเงินกับดำเว้ยมันเป็นน้ำเงินกับเหลืองไอตัวที่เป็นฮากามะหรือขากางเกงเนี่ยไอตัวขากางเกงเนี่ยมันจริงๆแล้วเดินเป็นสีเหลืองเว้ยแต่ที่เขาเห็นเป็นสีดำอ่ะเพราะว่ามันมีคนเอา marker ปากกาสีดำเขียนจนแบบทั่วเลยเว้ยเป็นคำว่าอาชิที่แปลว่าขาอาชิตัวอะตัวชี้อ่ะมันจะกลายว่าอาชิที่แปลว่าขาเขียนคำว่าอาชิอ่ะเต็มแบบเต็มกระดาษจนเหมือนระบายสีดำอ่ะตัวของผู้เล่าก็พยายามค่อยๆแกะขี้กระดาษของยักษ์โคซังออกมาคือตัวของผู้เล่าเขาก็ค่อยๆขี้เว้ยขี้ตัว ยักษ์โคซังออกมาแล้วก็เห็นว่าภายในยักษ์โคซังอ่ะก็มีคำว่าอาชิเขียนเต็มกระดาษเลยไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังไม่ว่าจะไส้ในอ่ะเขียนคำว่าอาชิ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 เต็มแบบเต็มทั้งยักษ์โคซังเลยแล้วพอเขาเห็นอย่างนั้นอ่ะเขาก็รู้สึกขนลุกเว้ยก็เลยลองเอาไฟฉายส่องรอบๆกลายเป็นว่าใต้เตียงใต้หมอนใต้ผ้าห่มใต้ฟูกใต้ทุกอย่างของเตียงเตียงเนี้ยมันมีไอ้ตุ๊กตายักษ์โคซังหล่นอยู่เป็นร้อยเป็นพันเลยหล่นเต็มไปหมดเลยเว้ยเยอะมากเยอะจนตกใจอ่ะซึ่งจังหวะนั้นเองอ่ะลมอ่ะมันก็พัดเข้ามาพอดีแบบฟู แบบแรงมากโคมไฟฟลูออเรสเซนต์อะมันดังคึกคักคึกคักคึกคักซึ่งตัวผู้เล่ารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเสียงที่ได้ยินตอนขึ้นบันไดมามันไม่ใช่เสียงของไม่ใช่เสียงแบบเนี้ยมันไม่ใช่เสียงคึดคัดคึดคัดอ่ะมันเป็นเสียงเอียดเอียดเอียดอ่ะเขาก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่ที่มาของเสียงที่พวกเขาได้ยินแต่แรกอ่ะไม่ใช่เสียงของโคมไฟหลอดฟลูออเรสเซนต์เว้ยแล้วมันคือเสียงของอะไรอ่ะจังหวะนั้นเองอยู่ดีๆก็มีเสียงดังเอียด เอียด เอียด ดังมาจากด้านหลังของตัวผู้เล่าเว้ยอย่างที่บอกว่าตัวผู้เล่าอ่ะยืนหันหน้าไปที่เตียงซ้ายมือคือทางออกขวามือคือในสุดของตัวห้องเสียงเอียดเอียดเอียดมันดังมาจากด้านหลังของตัวผู้เล่าเว้ยตัวผู้เล่าหันไปมองหน้าห้องไม่ใช่ไอเคถ้าเป็นไอเคต้องเดินมาจากทางหน้าห้องแต่เนี่ยมันมาจากในห้องเว้ยหัวใจตัวผู้เล่าเต้นดังมากตุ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 กไม่กล้าที่จะหันกลับไปมองต้นตอของไอเสียงเอียดเอียดเอียดจนเสียงมาเอียดหยุดตรงบริเวณข้างหลังเขาเลยเว้ยซึ่งตัวผู้เล่าตอนเนี้ยที่ยังถือไอ้กระดาษนี้อยู่ยืนช็อกละคิดในใจว่ามันถึงตัวกูแล้วคือถ้าหันไปยังไงก็เจอมันมาถึงตัวกูแล้วอะแบบประชิดติดตัวแล้วอะแล้วมันมีบางอย่างค่อยๆดึงชายเสื้อของตัวผู้เล่าเว้ยซึ่งระยะมันเตี้ยมากนึกออกไหมการที่สมมติเราเป็นผู้ชายสองคนยืนข้างกันอะเราจะไม่ดึงชายเสื้อด้านล่างเราจะดึงไหล่ดึงแขนเสื้ออะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ระยะแขนเราแต่สิ่งนั้นอะมันดึงชายเสื้อตัวผู้เล่าเว้ยมันเหมือนเวลาเด็กตัวเล็กๆคนนึงเดินตามผู้ใหญ่แล้วดึงชายเสื้อแบบกระตุกเรียกพ่อเรียกอะไรอย่างเงี้ยตัวผู้เล่าอ่ะขนลุกวาบตั้งแต่เท้าขึ้นหัวเลยเว้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะเขาแบบจะหมดสติแล้วคือช็อกกลัวมากแบบจะกรี๊ดก็แบบกรี๊ดไม่ออกจะวิ่งก็ขาแข็งขนลุกทั้งตัวแล้วอยู่ดีๆมันมีไฟฉายแวบเข้ามาจากทางหน้าห้องเว้ยซึ่งพอแวบเข้ามามันเหมือนเขาตกใจไฟพอดีอ่ะมันแบบมันสะดุ้งกับไฟอ่ะมันเลยเหมือนได้สติตะโกนอ่ะเฮ้ยพอตะโกนเสร็จปุ๊บอ่ะไอเคก็ตะโกนเฮ้ยตามแบบตกใจเป็นอะไรอ่ะตัวผู้เล่าสับเลยเว้ยแบบสับสวนไอเคออกไปเลยไอเคเห็นไงไอเคก็สับตามทั้งสองคนวิ่งหนีจากโรงพยาบาลแบบเร็วมากวิ่งแบบไม่สนอะไรแล้ววิ่งตุ๊บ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 กระโดดข้ามหน้าต่างออกไปปีนข้ามรั้วตุ๊บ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 วิ่งขึ้นรถไปประตูปั้งไอเอสงงเฮ้ยอะไรมึงเป็นอะไรกันมึงเป็นอะไรกันตัวของเคอ่ะมึงเฮียโคตรแย่เลยมึงแบบไม่ไหวแล้วมึงน่ากลัวมึงตัวของผู้เล่าอ่ะพูดอะไรไม่ออกนั่งพิงกับหายใจเฮ้อเฮ้อเฮ้อแบบกลัวหลอนโลกไปหมดเว้ยณตอนเนี้ยถ้าเป็นหนังสยองขวัญเนี่ยคือสถานการณ์ที่น่ากลัวที่สุดหันไปแล้วต้องเจอบางสิ่งบางอย่างกำลังเดินเข้ามารถต้องสตาร์ทไม่ติดอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่มันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันเงียบมีเพียงเสียงหายใจของไอ้เคกับตัวผู้เล่าที่แบบหอบเหนื่อยตื่นเต้นมากจังหวะนั้นเองที่ทุกอย่างกำลังเงียบมันเป็นเสียงเคาะปอกปอกปอกมันเป็นมือขาวๆอะที่เคาะหน้าต่างฝั่งของตัวผู้เล่าเว้ยซึ่งตัวผู้เล่าแบบ แบบมันมาแล้วมันมาแล้วอะไรเงี้ยไอเคที่นั่งหลังรถเห็นเหมือนกันเห็นว่าเป็นมือเคาะหน้าต่างข้างตัวผู้เล่าไอเคตะโกนไอเอสสตาร์ทรถไอเอสสตาร์ทรถตัวผู้เล่าก็ตะโกนสตาร์ทรถเลยสตาร์ทรถเลยไปไปตัวเอสงงเว้ยมีเพียงแค่ตัวเอสอะที่ทำหน้าสงสัยว่าให้กูไปไหนอะสตาร์ทรถทำไมอะไม่เห็นมีอะไรเลยอย่างที่บอกถ้าเป็นเสียงหนังสยองขวัญอะณตอนเนี้ยต้องสตาร์ทรถไม่ติดเว้ยและต้องแบบโดนผีเล่นหรือโดนอะไรก็ตามแต่รถสตาร์ทติดปกติดีตัวเอสก็ค่อยๆถอยรถถอยรถกลับรถซึ่งตัวผู้เล่าอ่ะพอมันถอยห่างออกมามันจะเห็นชัดเลยว่านึกภาพตามว่านั่งรถอยู่ที่นั่งคนนั่งใช่ปะมันมีมือเอื้อมขึ้นมาเคาะป๊อกป๊อกป๊อกอย่างเงี้ยคือระยะที่เรานั่งพิงมันจะไม่เห็นว่าใครอยู่ตรงประตูแล้วเคาะอะไรแต่พอรถมันถอยออกมามันเห็นเลยว่าเป็นวีลแชร์อยู่ตรงจุดที่เคยเป็นจุดจอดรถอะแต่ไม่เห็นตัวไม่เห็นอะไรนะเห็นเพียงแค่เหมือนแขนอะวางอยู่ตรงที่พักเว้ยเหมือนเป็นแขนแค่เนี้ยขึ้นมาแค่เนี้ยแล้วเป็นแขนขาวๆอะซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่คนไม่ใช่คนแน่ๆไอเคตะโกนโหแม่งตามมาจากโรงพยาบาลเลยเหรอวะขี้โกงชิบหายซึ่งตัวผู้เล่าก็แบบไอเอสเร็วไอเอสเร่งไปเลยไปเลยตัวรถก็ค่อยๆถอยออกมาแล้วก็เหยียบ ออกมาช้าๆไม่ได้เร็วมากเพราะตัวเอสไม่ได้เห็นอะไรแต่ไอ้รถเข็นอะมันค่อยๆถอยเว้ยแล้วหันมาทางที่รถของพวกเขาแล้วนึกภาพรถเข็นที่เร็วจนสามารถตามรถความเร็ว40กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อะมัน เป็นรถเข็นที่เร็วมากแล้วขับตามมาติดๆเว้ยไอเคตะโกนโอ้โหแม่งเป็นรถเข็นติดเทอร์โบเหรอวะมันไวอย่างนี้วะไอเอสเหยียบไอเอสเหยียบไอเอสหันมามองหน้าเป็นอะไรของพวกมึงกันวะตัวของไอเอสก็แบบว่ามึงใจเย็นๆกันดิมีสติกันหน่อยตัวไอเคไปก่อนไปก่อนไอเอสจอดเว้ยไอเอสจอดแบบหยุดกึ่งเลยแบบเบรกเอียดเลยทุกคนก็ไอเอสมึงทำอะไรของมึงเนี่ยไอเอสคาด belt สึบแล้วก็บอกตัวพวกเราว่าให้นั่งหลังติดเบาะแล้วก็คาด belt บอกไอเคว่าให้นั่งหลังติดเบาะแล้วก็พูดว่า30วินาทีหลังจากนี้ให้มองไปข้างหน้าเท่านั้นห้ามมองทางอื่นโดยเด็ดขาดมองแค่กระจกหน้าจำไว้ถ้าหันไปที่อื่นพวกมึงมีสิทธิ์ตายได้เลยนะตัวของผู้เล่างงเว้ยตัวไอเคก็ยังงงอยู่ว่าไอเอสพูดเรื่องอะไรวะส่วนตัวผู้เล่าไม่สนใจละไอเอสพูดอะไรก็เชื่อตามนั้นนะนั่งพิงสักพักมีเสียงอู้ไอเอสเหยียบแบบเหยียบสุดแรงเลยตัวของผู้เล่าหลังติดเบาะเลยเว้ยตัวไอเคกิ้งหลังติดเบาะอยู่หลังเบาะมาตรวัดความเร็วเด้งขึ้นเป็น100กว่าเร็วมากตัวของไอเอสเหยียบแบบอู้เหยียบสุดเลยเว้ยออกจากโรงพยาบาลเจอโค้ง drift เจอโค้ง drift ขับเร็วมาก30วินาทีนั้นนะขับประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไม่ว่าจะโค้งหักศอกโค้งตัว S IS drift ทุกอันจนตัวผู้เราคิดในใจตายกูตายแน่ๆกูไม่ตายเพราะผีแหละกูตายเพราะไอเอสนี่แหละทั้ง3คนเงียบทั้ง3คนได้แต่นั่งเก่งแบบกลัวการขับรถของเอสมากจนมันลากยาวมาได้ประมาณ1นาทีตัวของเอสก็ชะลอรถลงไว้แล้วก็จอดข้างทางเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตัวของเอสพูดว่า โอ้ยขับรถกับขี่มอไซค์นี่มันให้ความรู้สึกต่างกันจริงๆว่ะตัวของพวกเราช็อกแบบช็อกไปแล้วอะไม่รู้จะพูดอะไรต่อเว้ยแบบมึงเล่นอะไรของมึงวะมันทำอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นวะมึงทำแบบนี้ทำไมวะคำถามเต็มหัวเลยเว้ยไอเอสพูดว่าไหนคราวนี้มึงลองหันไปมองดิมันยังตามมาอยู่ไหมตัวผู้เล่าหันไปว่าเออว่ะไม่มีละลืมไปเลยลืมเรื่องผีไปเลยคือจังหวะตะเกียลืมทุกอย่างเลยคือไอเอสมันทำให้ทุกคนแบบกระเจิงหมดแล้วอะซึ่งตัวของผู้เล่าก็หันมาตอบว่าเออไม่เห็นละไม่เจอรถเข็นไม่เจอผีไม่เจอละไอเคที่นั่งข้างหลังมันไม่มีเข็มขัดนิรภัยที่สามารถคาดได้ใช่ปะไอเคตอนนี้คือโค้งไปโค้งมามันกิ้งกิ้งกิ้งจนตอนนี้คือน็อกล่วงไปละนอนนิ่งอยู่หลังเบาะไม่พูดไม่จาใครละตัวผู้เล่าก็ถามว่าไม่มีแล้วนะทำไมอ่ะมึงถามทำไมตัวเอสอธิบายให้ฟังว่าก็คือที่มึงไม่เห็นอ่ะเพราะว่ากูได้สร้างความกลัวใหม่ให้กับพวกมึงไปละพูดง่ายๆนะว่าพวกมึงกลัวโรงพยาบาลร้างอันนั้นเว้ยพวกมึงก็เลยสร้างภาพหลอนขึ้นมาว่าภายในโรงพยาบาลจะต้องเจอบางอย่างตัวของผู้เล่าก็งงว่าภาพหลอนเป็นไปได้ไงอ่ะแล้วมันมีการดึงชายเสื้อมีอะไรด้วยอ่ะรถเข็นที่วิ่งตามอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแค่เพียงแค่ภาพหลอนได้ยังไงวะอะไรอย่างงี้ตัวเอสก็เล่าให้ฟังว่ามึงเคยได้ยินไหมพวกคุณยายสปีดพวกรถผีที่วิ่งตามรถอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างนี้นะคิดตามกูผีที่มีกล้ามเนื้อเหนือกว่ามนุษย์จนสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับภาพหลอนที่สมองมนุษย์สร้างขึ้นเองจากความกลัวมึงว่าไหนฟังดูสมเหตุสมผลกว่ากันตัวของผู้เราก็ก็จริงสมองสร้างความกลัวขึ้นมาเองแม่งดูสมเหตุสมผลกว่าเพราะถ้าผีมีกล้ามเนื้อขนาดนั้นผีแม่งครองโลกไปแล้วตัวของเอสอธิบายต่อว่ามันก็เหมือนกับการที่มึงนั่งดูหนัง3มิติอยู่ตลอดเวลาคือสิ่งนั้นมันคือภาพติดตาที่สมองมึงสร้างขึ้นว่ามันมีอยู่จริงแล้วมันอยู่ตรงหน้ามึงอะและไม่ว่ามึงจะหนีไปแค่ไหนอะไอ้สิ่งนี้มันก็อยู่แค่หน้ามึงตรงเนี้ยมันก็เลยตามมึงไปทุกที่เว้ยตัวผู้เล่าถามต่อว่าเอาแล้วทำไมตอนเนี้ยไอ้สิ่งที่กูจินตนาการว่ากูกลัวทำไมมันถึงหายไปอะตัวเอสหัวเราะเว้ยก็ตะกี้ที่กูขับรถมันน่ากลัวปะล่ะตัวผู้เล่าก็น่ากลัวพยักหน้างึกงึกใช่ไงเพราะว่ากูได้ยัดสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าให้สมองมึงได้รู้จักจนสมองมึงอะไม่มีเวลาไปกลัวผีละมากลัวกูขับรถนี่ตัวของเอสอธิบายต่อว่าอ่ะนึกตามนะถ้าสมมติมีโจรคลั่งเมายาหนักเลยพร้อมจะฆ่าทุกคนเอาปืนมาจ่อหัวมึงอะแล้วบังเอิญมีผีเดินมาจากหลังไอ้โจรคนนั้นอะมึงจะกลัวผีตอนนั้นหรือมึงจะกลัวโจรคลั่งที่เราปืนจ่อหัวมึงตัวผู้เราก็อ๋อเข้าใจเข้าใจแฮะเข้าใจชัดไหมสมองอะมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นเว้ยตัวของผู้เราก็โอเคสุดท้ายตัวของเอสพูดว่าทุกอย่างจบแล้วนะกลับบ้านกันรถก็ออกตัวไปเว้ยตัวเอสก็พาทุกคนกลับบ้านระหว่างทางขับรถตัวเอสได้พูดขึ้นมาว่ามึงรู้ป่ะมีเรื่องน่ากลัวเรื่องหนึ่งที่กูจะเล่าให้ฟังคือกูเพิ่งได้ใบขับขี่แค่2เดือนเองนั่นเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่กูลอง drift ด้วยแล้วตัวของพวกเราก็มองหน้าแบบแล้วมึงมา drift 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใส่พวกกูเนี่ยนะจบครับมาเดี๋ยวจะอธิบายอันนี้ให้ฟังว่าไอ้ตุ๊กตายาโกะซังไอ้ตุ๊กตานี่ มันเขียนคำว่าอาชิใช่ไหมซึ่งแปลว่าขาและอย่างที่บอกว่าคนนั่งวีลแชร์มันต้องแปลว่าขาไม่ดีถูกไหมมันเดินไม่ได้มันต้องนั่งวีลแชร์อะไรเงี้ยก็คือเหลือง่ายว่าผีตัวเนี้ยต้องการจะให้ขาหายดีหรือให้มีขาหรือขากลับมาอะไรก็ตามแต่เพราะตุ๊กตา กระดาษยักโกซังเนี่ยตามความเชื่อแล้วว่ามันจะมี 3 ความหมายเว้ย 1 คือเพื่ออวยพร 2 เป็นเครื่องราง 3 เป็นคำแช่ง โดยในเรื่องนี้เราไม่รู้เลยว่าตุ๊กตาเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยสาเหตุอะไร ประมาณนี้นั่นแหละครับสุดท้าย S ก็ยังคงเป็นที่อยู่บนโลกความเป็นจริง แล้วก็ใช้หลักเหตุและผลเหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้